นกราฟเรียงแบบนี้นะคือ x v a อันนี้คือเป็น trick การจำ x v a แกน x เป็นตัวเวลาหมดเลย เป็นตัว t หมดเลย กราฟ x กับ t ที่มาเจอ v แสดงว่า slope คือความเร็ว สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้ก็เจอกับครูตองเหมือนเดิมเลยนะคะ เรามาในชุดเดิมนะคะ <laughs> เพราะว่าเราก็อัดต่อเนื่องกันมาให้เด็กๆได้ดูอย่างเพลิดเพลินนะคะ เราแบ่ง episode ในเรื่องของกราฟการเคลื่อนที่แนวตรงเอาไว้นะคะ อยู่ที่ประมาณสัก 4 คลิปย่อยเนาะ4 คลิปถึง 5 คลิปย่อยถ้ารวมการทำแบบฝึกหัดด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะคะ ก็จะมาว่ากันด้วยเรื่องของกราฟที่ 3 เลยไม่เสียเวลา ก็คือกราฟระหว่างความเร่งกับเวลา เด็กๆย้อนไปดูเรื่องของการกระจัดนะคะกับความเร็วและกราฟความเร็วกับ เมื่อกี้ครูตองพูดสลับใช่ไหมการกระจัดกับความเร็วอ่ะโอเค ก็คือมันจะมีกราฟระหว่างการกระจัดกับเวลาคลิปที่1นะคะแล้วก็มีกราฟความเร็วกับเวลาเป็นคลิปที่2และอันนี้คือคลิปที่3ก็คือกราฟความเร่งกับเวลานั่นเองโอเคนะจ๊ะอ่ะเรามาดูแผนภาพรูปรถยนต์คันเหลืองๆเหมือนเดิมครูตองกำหนดให้เขาเริ่มต้นที่0วินาทีนะคะเริ่มจับเวลาจาก0วินาทีซึ่งรถจอดอยู่นิ่งสนิทเลยจากนั้นก็จับเวลาไปเรื่อยๆนะคะเมื่อเวลาผ่านไป1วินาทีพบว่ารถยนต์คันนี้มีความเร่งที่5เมตรต่อวินาทีกำลังสอง 2วินาทีผ่านไปความเร่งก็เป็น5เมตรต่อวินาทีกำลังสองและ3วินาทีก็เป็น5เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะคะสำหรับข้อมูลตรงนี้ดูแล้วมองได้เลยว่าความเร่งคงที่ความเร่งคือตัวแปร A ถูกไหมทุกคนคือถ้าเราดูจากรูปนี้เราจะเห็นว่าความเร่งของรถยนต์คันเหลืองน้อยๆนี้ คงที่นะคะคำว่าคงที่บางคนก็จะมีความสับสนว่า คงที่คือศูนย์หรือเปล่าเอ๊ะหรือยังไงไม่ใช่นะคะคงที่ก็คือคงที่แล้วแต่ว่าความเร่งจะคงที่เท่าไหร่นะจ๊ะคงที่ที่5เมตรต่อวินาทีหมายความคือคำว่าคงที่ให้หนูดูเทียบกับเวลาเป็นหลัก เมื่อเวลาเดินทางไปเรื่อยๆ0วินาที20วินาที30วินาทีครึ่งชั่วโมง1ปี100ปีนั่นแหละคือเวลาที่มันเดินทางไปนะคะไม่ว่าเวลาจะเดินทางไปนานแค่ไหนความเร่งก็ยังคงเดิมเหมือนกับรักของเรานะคะที่มั่นคงตลอดกาล โอเคนะจ๊ะก็คือถ้าเกิดว่าเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆข้อมูลของเราตัวเลขของเรามันยังมีค่าเท่าเดิมนั่นแหละคือความหมายของคำว่าคงที่ นะคะ ฉะนั้นถ้าครูตองพูดคำว่าความเร่งคงที่ก็คือหมายถึงเขามีล่ะ มันมีค่าของความเร่งอยู่ค่าหนึ่ง ซึ่งมันเป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะ แต่สำหรับอันนี้เรารู้ว่ามันความเร่งคงที่อยู่ที่ 5 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง แต่เวลาเด็กๆไปเจอโจทย์ฟิสิกส์ เด็กๆอาจจะยังไม่รู้ว่าความเร่งที่คงที่ที่โจทย์มันพูดถึงนั้น มันมีค่าเป็นเท่าไหร่นะคะ โจทย์อาจจะให้หนูหาความเร่งที่คงที่ที่เกิดขึ้น ซึ่งก็คือตัวเลขตัวเลขหนึ่งที่เด็กๆจะต้องหาเป็นคำตอบออกมานะจ๊ะ อันนี้ง่ายนิดเดียวนะคะ ภาษาไทยกับฟิสิกส์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เด็กๆจะต้องแบบมีการตีความ มีการวิเคราะห์เล็กน้อยนะคะ ว่าแบบเอ๊ะคงที่ไม่เปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลง ผลต่างอะไรแบบนี้ เด็กๆจะต้องทำความเข้าใจพวกศัพท์พวกนี้เอาไว้นะคะอ่ะนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง หมายถึงความเร่งคงที่ ฉะนั้นกราฟที่ออกมาเด็กๆจะต้องมีแบบภาพในหัวเกิดขึ้นแล้วว่าคำว่าคงที่หมายถึงมันต้องเท่าเดิมตลอดกาลถูกปะเหมือนกับน้ำหนักตัวเราที่มันจะต้องคงที่มันจะไม่เพิ่มตามการกินของเรา มันจะเป็นเรื่องวิเศษมากใช่ไหมกินเท่าไหร่น้ำหนักก็ไม่ขึ้น คนแบบนี้คือแบบน่าอิจฉามากนะคะครูตองคืออ้วนเอาอ้วนเอาคือเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คือน้ำหนักไม่ได้คงที่เลยนะจ๊ะอ่ะคงที่หมายถึงมันต้องแบบเท่าเดิม คงเส้นคงวา เหมือนเดิมตลอดกาลคือเส้นตรงถูกไหมคะเด็กๆจำไว้นะ กราฟอะไรก็ตามที่มันบอกว่ามันคงที่ กราฟนั้นมันจะเป็นกราฟเส้นตรงอยู่ในแนวราบนี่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 ดู เมื่อเวลาผ่านไป 1 วิ 2 วิ 3 วิ ผ่านไป 3 วินาที ความเร่งก็ยังคงเป็น 5 เมตรต่อวินาทีกำลังสองเท่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นจุดที่เราจุดได้ก็จะมี 3 จุดนั่นเองเนาะจริงๆ อีกจุดหนึ่งก็คือเริ่มต้นที่ 0 วินาทีอยู่ตรงนี้ แต่ครูตองขออภัยด้วยครูตองลากเส้นไม่ถึงเนาะนะคะ ก็จะได้กราฟเป็นเส้นตรงที่ 5 เมตรต่อวินาที กราฟนี้ก็คือกราฟเส้นตรงที่ไม่มีความชัน ไม่มีความชัน เอ๊ะความชันคือ slope ใช่ไหม เส้นตรงนี้ครูตองบอกเฮ้ยมันไม่มีความชันคำว่าไม่มีความชันนะคะ ก็คือความชันเป็นศูนย์นั่นเอง กราฟเนี้ย slope จะเป็นศูนย์ slope เป็นศูนย์เพราะว่ามันเป็นยังไงคะ มันราบ มันอยู่ในแนวราบเลยไม่มีความชันนะจ๊ะ แต่จริงๆแล้วในเรื่องของกราฟความเร่งกับเวลา เราจะไม่หา slope กันนะคะ ถึงแม้ว่ากราฟมันจะทะแยงขึ้นหรือทะแยงลง หรือจะโค้งคว่ำเป็นพาราโบลาหงายขึ้นอะไรแล้วแต่นะคะ กราฟความเร่งกับเวลาเนี่ยเราจะไม่หาปริมาณที่เป็น slope เพราะว่ามันไม่มี meaning อะไรในปริมาณทางฟิสิกส์ หมายความว่ายังไงไม่มี meaning อะไรก็คือถ้าหนูเอาปริมาณในแกน y มาหารกับแกน x มันคือสูตรการคิดความชันใช่ไหมคือเดลต้า y ส่วนเดลต้า x เดลต้า y ของเราคือความเร่งคือตัว a ถ้าเราเอา A มาหารด้วยเวลาเด็กๆมันไม่ได้มีสมการทางฟิสิกส์ใดๆที่มันบัญญัติไว้ใช่ไหมถ้าเราเปรียบเทียบกับสมการการเคลื่อนที่แนวตรง นะจ๊ะเพราะฉะนั้นการหาความชันของกราฟความเร่งกับเวลาเนี่ยมันก็ไม่ได้ให้ค่าอะไรเลยนะจ๊ะสิ่งที่เราจะมาโฟกัสในกราฟนี้ก็คือการหาพื้นที่ใต้กราฟค่ะเด็กๆครูตองเคยบอกเด็กๆว่าถ้าเราจะหาพื้นที่ใต้กราฟให้เด็กๆมองเป็นการนำค่าของอะไรคะ ของปริมาณในแกน x มาคูณกับค่าของปริมาณในแกน y ปริมาณในแกน x ในที่นี้ของเราคือเวลา แกน y คือความเร่งนะคะฉะนั้นย้อน ปรืดย้อนกลับมา ความเร่งเท่ากับความเร็วหารด้วยเวลาถูกไหมคะเด็กๆถ้าครูตองย้ายเวลาขึ้นไปคูณกับความเร่ง ย้ายเวลาขึ้นไปคูณกับความเร่งจะมีค่าเท่ากับความเร็ว นะคะความเร็วจำไว้นะจำไว้นะ ถ้าครูตองย้ายเวลาขึ้นไปคูณกับความเร่ง เวลาคูณกับความเร่งใช่ไหมคะก็จะมีค่าเท่ากับความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไป นั่นเองนะจ๊ะก็คือได้เท่ากับ v เป็นความเร่งนะคะโอเค นะจ๊ะอ่ะ Concept สรุปง่ายๆก็คือพื้นที่ใต้กราฟของกราฟความเร่งกับเวลาเด็กๆจะสามารถหาพื้นที่ใต้กราฟออกมาแล้วได้เป็นความเร็วของการเคลื่อนที่นั่นเองนะจ๊ะสำหรับกราฟนี้เด็กๆถ้าดูนะคะพื้นที่ใต้กราฟ ครูตองขอลากเส้นต่อเนื่องนิดนึงเนาะสดีเส้นมันขาด นะคะ ก็จะเป็นเส้นกราฟตรงนี้เนาะเริ่มต้นจาก0วินาทีจนถึง3วินาที พื้นที่ที่อยู่ใต้กราฟนี้นะคะก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นที่ที่อยู่ใต้กราฟนี้ครูตองล้อมไว้ด้วยไฮไลท์สีเขียวก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเราลองหา พื้นที่ใต้กราฟนะคะก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมกว้างคูณยาวถูกไหมคะทุกคน กว้างคูณยาว นะคะกว้างก็คือ5เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ยาวก็คือ0ถึง3วิ ฉะนั้นหนูก็จะได้15และพื้นที่ใต้กราฟของกราฟ AT ก็คือความเร็วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ความเร็วของกราฟนี้ก็คือ15เมตรต่อวินาที ความเร็วนี้ก็คือความเร็วที่ เปลี่ยนแปลงจาก 0 ถึง 3 วินาทีนะคะความเร็วที่เกิดขึ้นตั้งแต่ 0 ถึง 3 วินาทีจริงๆกราฟความเร่งอันนี้กับกราฟความเร็วอันก่อนหน้านี้ 2 ตัวนี้ค่ะ เขาเป็นกราฟความหมายเดียวกันคือมีความสัมพันธ์เดียวกันใช่ป่ะเพราะว่าอันนี้คือความเร่งเพิ่มความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างคงที่สาเหตุของความเร็วที่เพิ่มขึ้นอย่างคงที่ก็คือความเร่งคงที่ เพิ่มขึ้นอย่างคงที่กับคงที่ไม่เหมือนกันนะคะคำว่าเพิ่มขึ้นอย่างคงที่คือเหมือนเพิ่มในอัตราส่วนที่เท่าเดิมตลอดเวลา ทุกๆ1วิความเร็วจะเพิ่มขึ้น5เมตรต่อวินาที แต่ถ้าความเร่งคงที่ กราฟนี้คือความเร่งคงที่หมายถึงมันมีค่าเท่าเดิมคงที่ตลอดกาลเนาะตลอดเวลาที่ผ่านไปก็จะมีความเร่งเท่ากับ5เมตรต่อวินาที ถ้าเด็กๆทบทวนความหมายของความเร่งกับความเร็วเนี่ยเขาก็จะมีความหมายที่สอดรับกันเป๊ะเลยนะคะในการวิเคราะห์กราฟตรงนี้ความเร่งเป็น5เมตรต่อวินาทีกำลังสองความหมายก็คือทุกๆ1วินาทีความเร็วจะเพิ่มขึ้น5เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ไม่ใช่มีกำลังสองทุกๆ1วินาทีความเร็วจะเพิ่มขึ้น5เมตรต่อวินาทีนะคะอันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วกับความเร่งซึ่งกราฟ2กราฟนี้ก็คือสอดคล้องกันเลยทีเดียวนะคะความเร่งก็คือ5เมตรต่อวินาทีกำลังสองก็เลยทำให้การเคลื่อนที่ของเรามีความเร็วเพิ่มขึ้นทุกๆ5เมตรต่อวินาทีใน1ต่อ1วินาทีใช่ไหมคะเพิ่มขึ้น แบบนี้เมื่อกี้เราคำนวณออกมาความเร็วของเรา0ถึง3วินาทีสุดท้ายเราได้ความเร็วออกมาเป็น15เมตรต่อวินาทีถูกไหมคะซึ่งกราฟนี้เป็นยังไงคะลูกจาก0ถึง3วินาทีเนี่ยความเร็วของเราจาก0เมตรต่อวินาทีเพิ่มขึ้นจนเป็น15เมตรต่อวินาทีนะคะมันคือความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปหรือเดลต้า v นั่นเองถ้าเขียนให้ชัดเจนลงไปอุ๊ย ขอโทษขออภัย ถ้าเขียนให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งนะคะเมื่อกี้คือแบบว่ามันสวิตช์ไปโดนแบบชีตสรุปครูตองนะจ๊ะต่อเร็วๆนี้ครูตองจะมีชีตสรุปออกนะคะเป็นเล่มสรุปความรู้ทางฟิสิกส์ทั้งหมดม.4 ม.5 ม.6 นะคะรวบเขียนด้วยลายมือครูตองเลยสวยงามเนาะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะการหา พื้นที่ใต้กราฟของกราฟความเร่งกับเวลาก็จะมีค่าเท่ากับความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปหรือว่าเดลต้า v นั่นเองนะคะคลิปที่3นี้เป็นการอธิบายกราฟที่3ซึ่งเสร็จสิ้นลงละนะคะครูตองแยกคลิปย่อยเพื่อเป็นการอธิบายความหมายของกราฟแต่ละกราฟและการคำนวณหาความชันพื้นที่ใต้กราฟของกราฟแต่ละอันเนาะถ้าเด็กๆมองรวมสรุปกันมาตั้งแต่คลิป1 2 3เด็กๆจะเห็นว่านะคะครูตองจะขอสคริปต์มา หน้าที่มันเป็นสรุปนิดนึงเนาะหน้าที่เป็นสรุปตรงนี้นะคะตรงนี้ขอปิดออกไปก่อนเนาะสมมุติว่ามันไม่มีข้างบน นะคะสรุปง่ายๆนะคะหน้าที่เป็นสรุปก็คือ จาก3คลิปวิดีโอที่เราเรียนมานั้นเราจะได้ความสัมพันธ์ของกราฟอยู่3อัน ใช่ไหมคะก็คือกราฟที่1เป็นกราฟระหว่างความเร็ว ขอโทษเป็นกราฟระหว่างตำแหน่ง กับเวลา แกน x จะเป็นเวลาถูกไหมคะ และกราฟที่2ก็จะเป็นกราฟระหว่าง ความเร็ว กับเวลา นะคะและสุดท้ายก็คือกราฟที่3ก็คือกราฟความเร่ง กับเวลานั่นเองนะคะ เด็กๆโจทย์ หาพื้นที่จดสรุปนะคะ สรุปง่ายๆกราฟ3กราฟนี้ในการคำนวณนะคะถ้าเด็กๆนะคะเจอ slope ครูตองทิมอย่างนี้เนาะ ครูตองขออนุญาตเขียนกราฟเป็นแบบนี้ทั้งหมด นะจ๊ะแล้วเราดูแบบนี้ง่ายๆค่ะลูก ความชันของกราฟ x กับ t เนี่ย slope มันคือเดลต้า y หารเดลต้า x ถูกไหมก็คือเดลต้า x ส่วนเดลต้า t จะได้เป็นเดลต้า v ก็คือความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไป นะคะเดี๋ยวครูตองจะบอกเทคนิคการจำ ส่วนกราฟตรงกลางคือกราฟ v slope ก็คือเดลต้า v ส่วนด้วยเดลต้า t ก็จะได้เป็นความเร่งที่เปลี่ยนแปลงไป นะคะก็เป็น a นะทุกคนและพื้นที่ใต้กราฟนะคะและพื้นที่ใต้กราฟ แกน x คูณแกน y ก็คือ v คูณด้วย t ก็จะมีค่าเท่ากับ การกระจัดนะคะเดลต้า x พื้นที่ใต้กราฟก็จะมีค่าเท่ากับกราฟการกระจัดตรงนี้ ส่วน พื้นที่ใต้กราฟ AT ก็คือ a คูณกับ t ก็จะเท่ากับเดลต้า v หรือความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไป นะคะครูตองโยงไว้แบบนี้หมายความว่าอย่างไร หมายความอย่างนี้ทุกคน ถ้า slope หนูเขียนกราฟเรียงแบบนี้นะ คือ x v a อันนี้คือเป็น trick การจำ x v a แกน x เป็นตัวเวลาหมดเลย เป็นตัว t หมดเลย กราฟ x กับ t ที่มาเจอ v แสดงว่า slope คือความเร็ว กราฟ vt กราฟทิ่มปื๊ดขึ้นมาเจอตัว a แสดงว่าความชันคือความเร่ง ส่วนตัวนี้ความเร่งนะคะ กราฟมันทิ่มป๊าดมา ไม่เจอใครเลยว้าเหวเดียวดายนะคะ แสดงว่าความชันของกราฟ AT ไม่มีนิยามนะคะ ไม่มีค่าใด ๆ ที่ออกมาทางฟิสิกส์ ก็ไม่ต้องไปหามันนะ slope ของ AT อะนะคะ แต่พอวิเคราะห์ พื้นที่ใต้กราฟนะคะ พื้นที่ใต้กราฟให้หนูมองย้อนกลับ พื้นที่ใต้กราฟ AT กราฟ AT คือความเร่งกับเวลา พื้นที่ใต้กราฟของเขาคือความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไป ก็มองย้อนมาเป็นกราฟความเร็ว แสดงว่าพื้นที่คือความเร็ว พื้นที่ของกราฟ VT คือย้อนมา การกระจัด นะคะ เห็นไหมคะ ลูกคลื่นเนี่ยมองปุ๊บ ปุ๊บ มองไปด้านหน้าเป็นความชันถูกไหมความชันมองข้างหน้าเป็น V ความชันมองไปข้างหน้าเป็น A พื้นที่ใต้กราฟมองย้อนหลังเป็น V พื้นที่ใต้กราฟมองย้อนหลังเป็น x นั่นคือวิธีการนะคะ ทริคการจำของครูตอง แต่อย่าลืมทำความเข้าใจด้วยในแต่ละวิดีโอของครูตองได้อธิบายความหมายไว้หมดแล้วนะคะ ว่าทำไมความชันถึงเป็นความเร็วทำไมความชันตัวนี้ถึงเป็นความเร่งทำไมพื้นที่ใต้กราฟถึงเป็นการกระจัด แต่อันนี้แค่เป็นการสรุปทริคย่อยๆนะคะ โอเค เป็นทริคนะคะ ให้จำ by ครูตองนะคะโอเคสำหรับ 3 กราฟนี้นะคะ ก็น่าจะพอเข้าใจในเรื่องของการคำนวณระหว่างความชันและพื้นที่ใต้กราฟ เด็กๆจำดีๆนะ กราฟที่มันจะทำได้ทั้ง2อย่างคือกราฟตรงกลางเด็กๆสังเกต คือกราฟ V กับ T จะหาได้ทั้งความชันและพื้นที่ใต้กราฟนะคะ ฉะนั้นเราก็มักจะเจอกราฟ VT บ่อยๆ โอเคไหมคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ในคลิปนี้ก็ขอปิดไปด้วยสรุปจากการคำนวณทั้ง 3 กราฟ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการยกตัวอย่างในเรื่องของกรณีต่างๆ ในการเคลื่อนที่ แล้วนำกรณีต่างๆ นั้นมาเขียนกราฟ ความเร็ว การกระจัดและความเร่งนะคะ โอเค วันนี้บ๊ายบายจ้า